อ่าหมายเลขสิบครับอาจารย์ครับ หมายเลขสิบพร้อมแล้วนะครับ
หมายเลขสิบเทพสุราค่ะ
หมายเลขสิบนะครับเป็นว่าวของทีมงานเทพสุราสุราแปลว่าเหล้าครับ ทีมงานเทพสุรา พร้อมที่จะขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับขณะนี้ตั้งลำแล้วครับ พร้อมแล้วไปแล้วครับ
หมายเลขสิบครับ
ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับเทพสุรา
หมายเลข เทพสุรานะคะ
เทพสุรานะครับแหมสีสันนี่ก็เหมือนกับเหมือนกับเหล้าผสมยาดองครับสีมันออกน้ำตาลน้ำตาลออกปรับปรุงมาดีนะครับ หลังจากที่เมื่อวานมีจุดบกพร่องบางจุดแต่วันนี้ได้ปรับปรุงได้ออกได้ดามเรียบร้อยเลยนะครับปีกอ่อนเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยลมมาแรงลมมาแรง
วันนี้ วันนี้ว่าวสวยเพราะท้องฟ้าไม่มีเมฆ
ท้องฟ้าหางยาวหางจะมาพันกับสายไฟ